วิธีการมัดกระถางเพื่อแขวนแบบง่ายๆ มาดูกันได้เลยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ตัวนี้พี่อ้อมจะยกตัวอย่างให้เป็นกระถางค่ะ เราวางให้อยู่ตรงกลางแบบนี้เลย นี่นะคะ แล้วเชือกทั้งสองฝั่งเราแบ่งให้เท่ากันแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วเราก็มาเริ่มมัดกันได้เลยค่ะ วิธีการมัดก็ง่าย ๆเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ มัดทั่วไปแบบนี้เลย แล้วก็ดึงมาตรงนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ช่องตัวนี้นะคะสองฝั่งนี้เราจะดึงออกมาแบบนี้เลยนี่ค่ะ แล้วก็จับปลายเชือกทั้งสองข้างค่ะ นี่นะคะ ดึงมาแบบนี้ค่ะเขาก็จะแน่นค่ะ แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมอีกหนึ่งรอบเลยนะคะ มัดแบบเดิมเลยค่ะ มัดลงมาเลย นี่ค่ะ ตรงนี้เราก็กางออกค่ะ แล้วก็คลุมมาแบบนี้เลย แล้วก็ดึงเชือกทั้งสองข้างพร้อมกันแบบนี้ค่ะ ส่วนด้านบนเราก็มัดเป็นปมได้เลยนะคะ เพื่อทำการแขวนค่ะ ตัวนี้ไม่ต้องเจาะเลยนะคะ ง่าย ๆเลยค่ะ นี่เลย แค่นี้เราก็ได้กับกระถางสำหรับแขวนเรียบร้อยแล้วนะคะ